มันจะได้เห็นว่าบนพี่ไป speed เอาได้
ครับ
เราเน้นที่เราช้าเลยพี่ช้าไปแตะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวข้าไปเอามาให้
อืม
ดีมากท่าน
อืมบรรยากาศดีมาก ร่มรื่น
ต้นไม้
ปลอดโปร่งต้นไม้เขียวขจี
ถูกต้องท่านขุน
เราก็รอเสือมาก็จะนั่งพักผ่อนอีกสักหน่อยนึง
ถูกต้องถูกต้องท่านขุน
เดินมาเหนื่อยแล้ว เออน่าอยู่จริงๆ ไหนละท่านเสือ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันการพนันไม่ใช่เสือที่ท่าน
ระวังตำรวจจะจับนะท่าน เอา ของกลางอยู่ที่ท่าน ท่านถือไว้ท่านตำรวจจับ
ไหนของกลาง
นี่ไง
ของกลาง
ไม่ใช่ของกลาง
แล้วของใคร
ของกู
ครับโอเคทีนี้ผมจะมุมแคบนะครับไอ้มุมกว้างได้แล้ว อยากให้เล่นเหมือนเดิม
ไม่ต้องโดนเลยก็ได้แค่ไม่ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนเขาไปเอง
ชะงักได้
เพราะว่าเขาจะเข้าใจกว่า
รองเท้าพี่เผือก
พี่เผือกรองเท้าถอดด้วย
เอามาให้ผมดมก่อนผมชอบมาก
ใครมาทิ้งบุหรี่วางยาผม
นี่ผมไม่ขี้เลยอ่ะ เดี๋ยวมึงต้องขี้ควายดม ตรงไหนที่ตรงไหนตรงนี้เนาะ นี่นะที่ได้เห็นกล้องด้วยโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเราไปก่อนมือ จะคิวกิน
สองคนนี้ผมอยากให้ให้ไปยืนอยู่มุมนู้นด้วยครับ
อ่าไปยืนตรงนู้น
อ่ะพี่เป็น foreground หน่อย foreground หน่อย
ยืนยืนยืนดูอ่ะโอ้โห หล่นอ่ะ
พร้อมแล้วบอกพี่ แล้วแซงผมร้อน
เย็น
เฮ้ย
ไอ้นั่นล้อกูพี่จะแตก
มึงกลางเฮ้ยมึงกลางผิดคนป่ะ
ไม่มันพี่บอยอยู่ในที่ร่มอยู่
ไม่
เออพี่ต้องออกไปนู่นมีตีต้องออกไปเลย
ว้า ไม่มีค่าตัว
สองคนอย่าลืมไอ้ได้หรอกนะครับมองไปที่ ทำหน้าอึ้งแล้วก็หันไปมองที่วิวแดก
ดุจัง
จังจังดู
โหดจัง
Speed and action
โอ้ ดุจัง
เออข้าเห็นด้วย
เห็นด้วยแล้ว
ครับทีนี้อ่านหน้าก็อ่านหน้า
ดีมากเลยพี่เผือก
ผมว่าส่งซิกนะครับตุ๊บนะ กล้อง speed and action ตุ๊บ
โอ้
กล้อง speed and action
โอ้ ดุจัง
ข้าเห็นด้วย
อีกแล้ว
เป็นโรคเลยเอาไม่เป็นไร
เมื่อกี้ไม่เห็นฟันเรา
โอ้ย
ยายช้า
เหี้ย ใหญ่
กล้อง speed and action อ่ะขอตอนลง
ตอนมันหิวเหมือน
ลงปุ๊บอย่างนี้นะ
แค่เท้าเท้าไว้เฉยๆอะเท้าเท้ามือไว้อย่างเงี้ยพี่หนุ่มนั่นแหละแล้วก็ล้มล้มไปอย่างเมื่อกี้เนี้ย
กล้อง speed and action ลงลงลงนั่นไป ลงไปแบบนั้นเลยครับ
พี่ไม่ต้องเอามือเออ
โอเคกล้อง speed and action โอเค
เยี่ยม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 สวยสวยสวย
ไหนวะ